แก่งผาไดในอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายสุดเขตแดนประเทศไทยหรือว่าชายแดนไทยลาวนี่เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่นายวันชัยสุขนิคมอายุ 70 ปีอดีตข้าราชการครูเกษียณชาวตำบลคอหงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพร้อมภรรยาครับขับรถตู้พานางจรินสุขนิคมอายุ 99 ปีตระเวนเที่ยวทั่วไทยแบบนี้ นายวันชัยเปิดเผยบอกว่าที่พาแม่เดินทางท่องเที่ยวทั่วประเทศก็เพราะว่าคุณแม่เนี่ยชอบท่องเที่ยวมาก และก็ถือว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณที่แม่ได้ส่งเสียเลี้ยงดูตัวเอง ทำงานมาอย่างหนักตลอดทั้งชีวิต แล้วก็ทำให้ตนเองมีโอกาสได้รับข้าราชการเป็นคุณครู ช่วงเกษียณใหม่ๆเมื่อ 10 ปีก่อนครับตนพาแม่เที่ยวโดยใช้บริการของบริษัททัวร์ แต่หลังวิกฤตโควิด -19 ก็เปลี่ยนมาขับรถยนต์ท่องเที่ยวด้วยตัวเอง ล่าสุดตัดสินใจซื้อรถตู้มาดัดแปลงครับเพิ่มสิ่งอำนวยความสะดวกเช่นเสริมเตียงนอนช่องเก็บสัมภาระและก็ถังน้ำเพื่อให้แม่สามารถใช้ชีวิตภายในรถได้ไม่ลำบาก
ชื่นชมแกที่ว่า แกเป็นคนมีวิสัยทัศน์ที่มันกว้างไกลมากคนสมัยแม่ที่คน90 ปีเมื่อย้อนไป 40-50 ปีที่แล้วนั่นก็คือว่า ไม่มีลูกมีเต้าเป็นคนลำบากเป็นกรรมกรหาเช้ากินค่ำก็ส่วนใหญ่จะให้จบแค่ป.4 แล้วก็ออกไปทำงานเพื่อหาเงินแต่แม่ผมไม่ใช่อย่างนั้น
อืม ก็ตั้งใจทำงานหาเงินให้ลูกเรียน
ก็ใช่ใช่ใช่ทั้งที่เป็นกรรมกรพ่อผมเป็นกรรมกรเนี่ย ก็พยายามดิ้นรนให้ผมเรียน
เราก็อยากตอบแทนบุญคุณตอนปลายชีวิต
ทริปการท่องเที่ยวล่าสุดของครอบครัวสุขนิคมเริ่มต้นเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองค่ะโดยแวะท่องเที่ยวตามจังหวัดต่างๆตลอดเส้นทางตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีราชบุรีอุทัยธานีกำแพงเพชรอุตรดิตถ์น่านเชียงใหม่ไปจนถึงเชียงรายเลยค่ะโดยไม่ได้กำหนดแบบแผนที่ตายตัวนะคะพอถึงเวลาประมาณบ่าย 3หรือว่า 4 โมงเย็นก็จะหาจุดจอดรถตามสถานที่ราชการวัดหรือว่าอุทยานแห่งชาติ ในวันชัยบอกว่าตั้งใจจะพาแม่และครอบครัวท่องเที่ยวไปเรื่อยๆจนกว่าแม่นั้นจะไม่ไหวค่ะ
อยากจะให้คนทุกคนได้ดูแลพ่อแม่
อืม
ผมเสียพ่อให้คน ไม่ได้ทำอะไรเลยตอนนั้น
เสียใจ
แต่พ่อแม่นี่ไม่ได้แล้ว เต็มที่ไปเลย
ใครที่อยากคิดจะทำอะไรเพื่อครอบครัวควรทำเลย
เอาเลย ผม สนับสนุนเต็มที่เลย ไม่มีเงินไม่มีอะไรแต่ใจให้
ครับ
ครอบครัวสุขนิคมบอกว่าจะท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงรายอีกประมาณ 2-3 วันนะครับจากนั้นก็จะเดินทางกลับภาคใต้โดยคาดว่าจะไปถึงบ้านพักที่จังหวัดสงขลาก่อนวันที่ 5 มกราคมเพื่อพาคุณแม่ไปพบแพทย์ตามนัดหมายต่อไปครับ